ขณะนี้กรมที่ดินได้เปิดบริการรูปแบบใหม่บนแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน สามารถสื่อสารกับสำนักงานที่ดิน โดยไม่จำเป็นต้องไปติดต่อณสำนักงานที่ดินในพื้นที่
รัฐบาลท่านก็มีนโยบายที่จะทำอย่างไรที่จะทำให้ประชาชนเนี่ย มีการติดต่อสื่อสารกันน้อยลงในลักษณะของการติดต่อยังสำนักงาน แล้วมีการเว้นระยะห่างทางสังคม ด้วยนโยบายของรัฐบาลที่มีนโยบายที่จะป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ทางกรมที่ดินเนี่ยก็เห็นว่าสิ่งสำคัญที่สุดว่าจะทำอย่างไรที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำระบบดิจิทัลมาใช้กับประชาชนให้ประชาชนสะดวกสบายแล้วก็ลดค่าใช้จ่าย กรมที่ดินก็ได้ได้กำหนดแนวทางหรือ New Normal ในการติดต่อราชการกับกรมที่ดินอยู่ทั้งหมด หก เรื่อง
หนึ่ง นัดหมายทำธุรกรรมล่วงหน้า สอง คำนวณภาษีที่ดิน สาม ตรวจสอบราคาประเมิน สี่ ค้นหารูปแปลงที่ดิน ห้า ค้นหาประกาศกรมที่ดิน และ หก ร้องทุกข์ร้องเรียน
ให้ประชาชนเนี่ยสามารถพิมพ์เข้าไปในระบบ ไลน์ เราก็ให้ประชาชนเนี่ยแอดไลน์เข้ามานะครับ เพื่อที่จะติดต่อทำนิติกรรมกับเรา และการแอดไลน์เนี่ยก็มีประโยชน์มากก็คือทำให้ประชาชนก่อนไปเนี่ยสามารถที่จะสอบถาม ปรึกษาหารือ เตรียมเอกสาร พอไปถึงก็เกิดความพรักพร้อม สามารถทำนิติกรรมได้ทันทีในวันนี้ประชาชนเนี่ยเมื่อไปทำกับเราเนี่ยก็ได้สมัคร ไลน์ แอดเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นความร่วมมือของกรมที่ดินเนี่ยนะครับ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมี สี่หมื่นแปดพัน รายแล้วครับ
กรมที่ดินยุคใหม่ ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจประชาชน